สนใจไป duo squad ใน rank กันไหม
ได้เลย น่าจะเละอะ
เออ
<laughs> เอกมาเร็ว
ไปไหน
บัสไต
ไปกิน KFC
เดี๋ยวจะได้เป็น TO Squad KFC
เออ เนี่ยมึงเข้ามาเดี๋ยวพรุ่งนี้กิน
KFC
KFC กัน
ขี้โม้
ไม่โม้ถ้ามึงชวนก็ไม่โม้หรอก
โม้ไม่เชื่อในหลักฐาน
เอา
โทรจองไว้ได้ไหม
เอาตูดไอ้เนี่ยเป็นประกัน
เฮ้ย
โอ้
ก็ได้
เกย์
ไอ้นี่ตุนมา
อย่าเกย์
อืม
โอ้รอบนี้จะไปดูไกลๆอะไรเหี้ยแม่งเนเน่ยังไม่กลับมา ลงไปตรงนี้เนเน่อาจจะเป็นศพอ้าว
กลับมาแล้ว กูพาแมวไป
ไม่
พาแมวไปออกจากบ้านไอ้เหี้ย มันปวดเยี่ยวแล้วแม่งก็ไปยืน
กู
นั่งมองกระบะทรายแล้วก็ร้องเมี้ยวเมี้ยวอยู่
กูกำลังจะพูดเลยเหี้ยจะไปดูไกลๆเพราะเนเน่ยังไม่กลับมา เนเน่ไม่กลับมาแล้วไอ้เหี้ย
โอ้
เฮ้ย
สามคน
สามคน
อืม
เห็นนะ เฮ้ยใครมาลงที่กูวะเมื่อกี้อ๋อเอกโอ้ใช่วะ
เฮ้ยเนี่ย ไม่มีสองคน สองคนสอง
โคตรเยอะ บนหลังคา ต่อยิ้ม เฮ้ย
เหมือนจะอยู่หน้าผมนะ
วิ่งวิ่งอยู่วิ่งอยู่ โอ้ยพี่ชายแม่งวิ่งแบบ
ฟอเรสรัน
วิ่งซะไปทำหาอะไรเลย ไม่ตัว
เฮ้ยผมมีคน
พี่เอก
เฮ้ยอะไรมาออก ล้มหนึ่ง
ข้างหน้าข้างหน้า
เย่บร ลง
กูส่งคอนโคไปช่วยแล้วลูกหนึ่ง
ขอบคุณเพื่อนไม่โดนอะไรเลยเพื่อนขอบคุณเพื่อน
เป็นสโมกได้อยู่
เพื่อน
เอ้ยตัวนี้มีตัว
โอ้แม่ง
แล้วมีราคาก็แปดตัวเนี้ยหนักสาม
เอายึดพื้นที่ไหม
อืม โอ้ หน้าขมำเลยว่ะทุกคน ไม่มีคนเหรอโอเค
เออ
เล่นไปก่อน
มันมีทำอะไรอีกตัวหนึ่งนะเว้ย ไอเนี่ยเมื่อกี้
อะไร
<laughs> เมื่อกี้กูยิงไปแล้วมันน่าจะชุบไปแล้ว เสียงบนหัวกูเลยบนบ้านกูมีตัวหนึ่ง ได้ยินแต่เสียง
อืม บ้านเนี่ย
เออไปไหนแล้ววะ
เห็นหน้าข้าง
อ๋อ
ไปดาว
น่าจะเขาอ๋อเออน่าจะตัวนั้นแหละ
ไว้ได้ไว้ได้
แม่งวิ่งสวนกันเฉย
อืมติดอะไรวะ
ติดใจปะอ้าย
ใจไงดับมีคน
เพิ่งออกมาด้วย
อืม ฝั่งซ้ายมีอะไรเข้าฝั่งขวาไปแล้วมั้งเฮ้ยอยู่นะ
เออ snipe ข้างนอกข้างนอกข้างนอกมีคนเล่น
คิว
snipe มาเอกระวัง
คิวฟีดไม่ขึ้น
เห็นไหมเห็นไหมลูกสไนลอยมา
หัวแตก
สุด
สวย น่าจะมีเพื่อนมาอยู่ใกล้ๆนะ เห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ยไอ้เหี้ยคา98 175
อืม ออกขวามันออกขวาไหม
เอ๊ะรอมาละ
ลงแล้ว มีมันยิงยังไงวะเนี่ย75
<laughs> มันก็เป็นอย่างนั้นแหละปืนเนี้ย
สัตว์โดนหัวแดงเป้าแดงแป๊ดแต่175
<laughs>
ไม่เห็นทีน้ำตาไหลชิบหาย
มากลางนอนก่อนดีกว่าไอ้เหี้ยแม่ง ดูโล่งๆดิ
นี่ไปไหนไปเมนไปไหน
ลองรับภารกิจอยู่
ไปเอา ตัวข้างหลัง
ฝั่งกับภาพบวก เห็นนะ เหี้ย
เฮ้ย เขา เราอยู่ตรง
ไหวไหนเมนมันฝึกวิทยายุทธมาขนาดนี้ สวย
ทิ้งไว้ไปหนึ่ง
หรอวะ โอ้ยไทยยูยึดแม่งเล่นกับ90 FPS
วิทยุเยอะ
ไอ้เหี้ย เล่นไม่ไหวด้วยแม่งแบบสไลด์ปุ๊บภาพแม่งไม่ต่อกันเลยไอ้เหี้ย
วาร์ปไงวาร์ป
เออ
สไลด์เร็วเกินไปโอ้ยเฮียกูไม่ไหวกับไอ้ขา98นะ
M700 ดิในสล็อตกูอะกูแต่งไว้ เล่นมันดีเหมือนกัน
ขอสุดยิ้มที่ประตูเลย
ไม่อยู่กระจาย
ขอคอยของ
เออ
หยิบของติดไม้ติดมือกัน
ออกคอยคนเดียวมั้งรู้สึกจะไม่ผิด
สองคนสองคนสองคน
รู้สึกเหมือนเมื่อกี้จะมีซ้อนด้วยนะไม่แน่ใจว่าสามเลย
อืม ประมาณนั้น
ภาพไม่โหลด
อืม เออเยอะ
เยอะเยอะเยอะ
ลงแล้ว
เฮ้ยมันยิง
ทำไมกูวิ่งไม่ตรงของนิ้วอะ
เฮ้ยมันอยู่อีกฝั่งนึงมันอยู่อีกฝั่งนึงเอาได้เอาได้เอาได้แอบย่องเข้าไปที่ตูดมัน
อืม
เฮ้ยมันยิงกันมันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่ยิงใครไม่รู้แหละ
รอด้วย มาแล้ว
ยังไม่เห็น
ข้างบนข้างบน เห็นแล้วมีคนโดดขึ้นมา
เฮ้ยเชี่ยแม่ง
หลอดหลอดเดียวเดียว สองเอาขวาไปตัวนึง หลอดแตก หลอดเลยมาครึ่งหลอด
ล้ม
เฮ้ยเร็วเร็วเร็วลง
<laughs> เอ้ยมีเซลล์อ่ะ เฮ้ย
เออสไน
จากไหน
ตรงนี้เลย
เฮ้ยมาแล้ว
กูก็หาอยู่เว้ยเมื่อกี้
เฮ้ยมีคนโดดขึ้นมา
ไม่มีเซลล์นะเอก เฮ้ยหลัง
ไอเมนมาเยอะเยอะเยอะ
เข้าหลังเข้าหลังเข้า แลนอยู่ตรงนี้
เห็นแล้ว เอกเอกตายไหมตายได้ปะ
เฮ้ย ได้อยู่มั้ง
เฮ้ยด้านข้าง
ได้ทำอะไรเมื่อกี้
อย่าชุบอย่าชุบ
ต้องลงละ
เดี๋ยวนี้โจไปก่อน
เข้ากันเลยเข้ากัน เข้าพันยากัน
เฮ้ยเอ้ยโอ้ยนิดเดียว ไอ้สัตว์
เฮ้ย
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างพี่ก้า ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วพี่ก้า
ขึ้นเกาะ
สวย
ลงหนึ่งลงหนึ่ง
โอเคโอเค เข้าได้มั้งอยู่กัน ได้ไหมเพื่อน เฮ้ยมันลุกมันลุก
เซลหนึ่งเซลหนึ่ง
ล้มหนึ่ง
สวย
เดี๋ยวกูวันนี้
ลงมา
ปืนกูไปไหนวะ
ตายตายตาย
ครับ
วงบีบ
จิกปืนกูไป
ไม่ใช่วงบีบ
เฮ้ย นั่งข้าง
โนโน
นี่ไม่
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว
ผมยัดแม่ม
เออตาย
นี่ไง
เอาจบ
อะไรวะ
ไม่รู้เห็นเขาโถมมา
ไอ้เหี้ยพอจะชนะก็ชนะงง
เออพอจะติดก็ติดชิบหายเลย
ๆเออ
เฮ้ย มีกระสาหัวหายอ่ะ
โอ้ย
แล้วทำไมผมกูเห็น หัวไอ้ลินไม่เป็น ดินน้ำมัน
<chuckles>
เก็บดีเก็บดี
หัวโล้น
เออไอ้ห้วนลาน
โอ้ย
โอ้ฝนดาวตก
เป็นช้า
ฝนดาวตก ฝั่งนู้นฝั่งนู้นน่ะ
เออเห็นแล้ว
โอ้ my god มีคนลงฝั่งผมไปแล้วเดี๋ยวไปลงกับเอกเอกเอกมีเอ็มว่า
ใช่ มีเอ็ม
ด้านขวาเอก
ใช่ผมหาปืนอยู่
มันกำลังไปเล่นเอกอะ
นี่มันไกล
<laughs>
เฮ้ยมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วเฮ้ยขับ
ไม่มีมือ
ไกล
สวยสวยสวย เน็ตโคตรกระจอกเลยเหี้ยกูเป็นไร
ไอ้เหี้ยอยู่ดีแม่งเดเน่เสียงยาง
มีคนยึดพื้นที่นี่เป็นเนี่ยอีทีเป็นรักกันไหม
ยังไม่รู้เลยว่ากดอะไรไปเมื่อกี้แม่งค้างอยู่
อยู่ข้างหน้าผม
มีคนขึ้นมา
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยแล้ว
ได้ไหม มันอยู่ไหนอยู่ข้างบน
ได้อยู่ อยู่ข้างบน
เฮ้ยมันนี่มีคนโดดไปจาก อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างมันขึ้น
อยู่ข้างล่างกำลังขึ้นไปแล้ว
เดี๋ยวผมดักข้างล่างให้
ล้ม
สวย ไม่มีใคร
เป็นไงล่ะไอ้เหี้ยพลังแห่งปิง300อ่ะ
โหอันนี้กูเล่นปิง300เหมือนกันไอ้เหี้ยกูแต่กูเล่นในนี่นะเล่นไอ้ฮอตโซนเอ้ยไม่ใช่ฮอตโซนดิไอ้ ฮอตปอตฮอตปอตเหี้ยแม่งกูเห็นกูสไลด์ไปยิงมันนะแม่งค้างอะทุกคนแม่งค้างกูหยุดเวลานะ
ไปเอเมนฝั่งนู้นเพิ่งลงมาฟ้า
เมย์แม่งซาวารุโด
โอเค เออ
ไปไหนวะ
เข้าดูขวาให้
ผมดูทางซ้าย
มันจะเป็นผีบัสไตหรือเปล่า
เพีย
ไปไหนวะ
ไม่เห็นอ่ะ อยู่ไหนวะ
ผีหลอกไอ้สัตว์
หน้ากูเนี่ย
แล้ว นั่นแหละน่าอยู่ฝั่งมาร์คฟ้าใคร นี่
นี่
มาผม อยู่ตรงไหนอะหายไปไหน
อยู่ข้างนอกดูอยู่อีกเมืองข้างนอกดู
ไอ้เหี้ยมัน ไม่อยู่ข้างนอกมันปีนออกไปต่อหน้าต่อตากูเลย
เหรอ นี่บอกมาละ
เออมันเนี่ยมันปีนช่องเนี้ยมันปีนช่องเนี้ย
เจ้ผีแบบไซส์อ่ะ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
เหมือนเพื่อน ใครเอาดีเซิร์ตยิงไว้
เลง เพิ่งลองเพิ่งลอง โดน
อืม
ลูกซองเข้าไปไอ้เฮีย
เก็บอันดับกันไป
ไป
อ่ะ
มันต้องสูงแค่ไหนถึงจะกางร่มได้อะตกลงมาหน้าขมำโคตรบ่อยเลย
ตอนนี้มันก็ยังไม่แก้น่าจะหนักกว่าเดิมด้วย
ใช้มือตัว
เอาไอ้ดอกมาก็ได้ค่อยลา
อืมโอ้ย
บางทีหอคอยแม่งก็ ลงมาก็ไม่กางร่มนะหอคอย
เก็บมา เราขึ้นไม่ได้เหรอตรงเนี้ยนี่
ไม่ได้ไม่ได้มันแก้แล้ว
ขึ้นได้เดี๋ยวผมขึ้นมาแล้วเนี่ย
เอาขึ้นได้เหรอ
เฮ้ยรถมารถมาไอ้เฮียที่กูมีรถ
เอาแล้ว
กู กูเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตามอยู่ตามอยู่ ตามอยู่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 
เนี่ยมันให้เห็นกูละ
เอ้ยมันเห็นกูโดดล้มแหละ เอ้ยมันลงมาลง สวย
เจอลูกซองคนเดียวอ่ะ
เอ้ยอีกตัวอีกตัวอีกตัวข้างหน้ากู
เฮ้ยมีรถอีกคัน
เป็นชุบเป็นชุบเลยข้างหน้าเลย
เห็นแล้ว
เฮ้ยขับหนี้ขับหนี้
เห็นแล้ว ล้ม เหลือคนบนรถ รถความรถความ
เฮ้ยมันก็โดดโดดโดด
ยิงเดียว รถความ
ล้มอยู่ตรงเนี้ยล้ม
ไอ้เหี้ยมีเซลมีเซลมีเซล
เอ้ยมันล้มอยู่หลังหิน
อืม
ซ้าย
ไอ้เฮนี่มีเซล
เอ้ย
เออเพื่อนมันชุบ
ในไหนวะ
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
เมืองที่เรารักเมืองที่เรารัก
โอเคโอเค
ไปกูจบได้ตังค์800เองเนี่ย คนเดียวอยู่คนเดียว
เอ้ยตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
อยู่ใครละสัก
โอเคค่ายภาษากลางก็มีซ้ายก็มี
เอ้ยมีตัวอีกตัวโดด
คณะ
โอ้ QVZ อะไรวะเนี่ย ดีจังฮะ
เอาหัวแตก
วงบีบนะวงบีบนะความมีคนโดดความ
โอ้ยเหี้ย เอาเลย
ไอ้ค่ายรักษาการมีคนโดด
โอ้ ไอ้เหี้ยคิวีสั้นระยะไกล แค่จะเป็นขยะ
<laughs> ไอ้สัตว์ทำหมุนไอ้เด็กเหี้ย
เออ
เห็นนะ
อยู่ในเนี่ย
อยู่ในเมือง ลง ไอ้เหี้ยปืนดีชิบหาย
คนเดียวเหรอ
คนเดียวคนเดียวเห็นคนเดียว
อุ้ยหลัง
ไม่นี่ ไหวปะสวย
ซามูไรอะซามูไร
พันยากนะ
ไม่รู้ไปไหนนะไม่รู้อยู่ไหน
เออสมัยไม่เห็นเห็นอีธานเมื่อกี้ล้มอยู่ยังไม่ได้ซ้ำ
ไอ้นี่เปล่าไป ไอ้สนามบินเปล่า
น่าจะ
ไอ้สุวรรณภูมิอะเอ้ยข้างหลังมันมี
เอ้ยยัง
อันนี้ตัวล้มอันนี้ตัวล้มเดี๋ยวซ้ำให้
อ๋อแสดงว่าไปนู่นละสนามบินนั่นนะฐานทัพอากาศนั่นนะ ไอ้เหี้ยอ่ะกูจะตัดมึงให้ได้เกมเนี้ย
ไม่ได้อะ
<laughs> เออ
ไอ้เหี้ยมันก็เกิดเรื่อยๆ
ไม่ออกขวาไปแล้ว
เฮ้ยออกมาแล้ว
แป๊บนึงนะ
เนี่ย
อ้าวแบบล่ากลางนอนกลางนอน
เยี่ยม
อยู่ตรงโซล่าโซล่าเยอะ
เฮ้ยคนละตัวไอ้เหี้ย
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ คนละตัวคนละตัว
มีคนเอาไม่มี หน้าจอมันนี้
อืม
โทษที
หน้าจอมันเลอะ
เออ แค่ไม่
เฟกนิว
เกี่ยวกี่คนแล้วมีคนโดดหน้า
เออ
จริงจริงจริง
มีคนโดดล้มตรงโซล่านะ
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยอะไรอ่ะไม่ตายอ่ะ ไอสัตว์ กูยิงเมื่อกี้ damage 400นะเว้ยมันล้มอยู่แต่มันไม่ตาย
เห็นนะเห็นนะ
เกมดี
นิก้านิก้า
เออ เห็นแล้วเห็นแล้ว
สวย เกาะแตก
วิ่งเข้าตรงกลางเลย
สุด
ไม่มีกระสุนมีกระสุนสไนให้กูป่ะ
วิ่งเข้าตรง
มีมี
เก็บอะไรอ่ะ
ให้มันโดนมาโดน
มัน
เฮ้ยไอเมนตรงนี้ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
ขอสักขอสัก กระสุนหมดเลยเหี้ย
ขึ้นรถอ่ะ
ต้นไม้โอ้ย
เออ
เอม่าเอม่าเจ็บเอม่าเจ็บ
มันใช้กะลานะแต่ว่า
ใช่ใช่ใช่
อืม เฮ้ย
เยอะเยอะอยู่นะเยอะอยู่นะฝั่งนู้นก็
โอ้ยมีคนขับรถมีคนขับรถ
เออฝั่งนู้นก็มี
โอ้ยไอ้เหี้ยไม่ใช่ผมควันลั่น
เอ้ย
sorry sorry sorry
ตรงนู้นมีมัน
ล้มหนึ่ง
สวยสวยสวย
มีรถ
วงบีบนะวงบีบ
ไม่โดน เอาล้มอีกทีนึงไอ้สัส ไอ้เหี้ยสไนนั้นหัวร้อนแน่เหรอ
เออลมนอกวงไง
เกม ห้าล้มเกมห้าล้ม
เออล้มนอกวง
เสียงรถวิ่งเข้าเมนเลยนะ ไหวปะ
ดี
เฮ้ยเอเมนซ้ายซ้ายมีคนโดดอุ้ยหลังหลังหลัง
อุ้ยเอาไว้หลังครับ
ไปเลย
ล้มตาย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 
สวย
มีคนโดด airdrop
ครับครับรถ
ต่อแตกนิดเดียวนัดเดียวเอง
ไม่มีมุมไหน ล้มล้ม
สวย
เอ้ยจริงปะเนี่ยสเปรย์ไปโดน
นี่นะขอเปลี่ยนปืนก่อนไม่ไหว
เจอว่ะโดนระเบิดโดนระเบิดไม่รู้ว่ามีเจอป่ะ
อืม
สวย
ไม่มี
อยู่ไหนดีวะ
ชิว
มีคนขับรถแบบ ขนาดไหน มีคนวะ
เฮ้ยใน
เออกล้าเพิ่งโดดนะกล้าเพิ่งโดด
อยู่ในเขา ขับรถในเขา
อืม
เออโดดมีคนโดด
เห็นแล้วโดดเข้ามาในเขา
ก็แตก
รถ
จอดแล้วจอด
หลังกำแพง
หลังสอง หลังสองหน้าสอง
ก็แตก
สวย อีกตัว
อีกตัวอยู่
หมดหมดหมด
เอ้าตายแล้ว
เหลืออีกสองตัว
อีกสองตัวอยู่ในเมือง
ข้างหน้าข้างหน้า เฮ้ยหมดราคา
อยู่บนหลังคา ล้มหนึ่ง
โดด แยกฝั่งไทย ฝั่งขวาขวา ได้ไหม
อืม
สุดยอด
นี่ เอามีดฟันตูดเลย
เรียบร้อย ชิคเก้นวีเหรอวะไอ้เหี้ย
<laughs> โดนกูเอามีดเฉือนตูดเลยตูดแม่งบางเลย
เออ